พี่เป็นคนชอบเอาชนะปะ
ขับอีซูซุมังกรเครื่องเทอร์โบ
เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล พังพังทุกครั้งที่ซิ่งถ้าสู้ได้ก็ไม่พัง
อ่า
สู้ไม่ได้ครับ ก่อนหน้าที่จะทำอู่ P N C เนี่ยผมทำงานบริษัท
คุณพระ
เจอหน้าเช้าสวัสดีครับยื่นใบสมัครให้ อ่ะมึงมีแรงเขียนมึงเขียนกูบอกกูไม่รับอ่ะ ให้กูดูอะไรอยู่วะ
ถามพี่ตรงๆเลยหนังสือเล่มนั้นผมมีนั่นคือจุดกำเนิดพอพี่เป็นทีม support ให้กับน้าออส ในการแข่งมันคือจุดประกายให้ P N C ดังเลยใช่ไหมครับ Supra ปีนี้แข่งไหมครับ
เอ่อ
สามสิบปีที่ทำมาชอบคันไหนมากที่สุดครับขอแค่คันเดียว
อร่อย
จริงๆผมว่าพี่น่าจะทำให้มันสตาร์ทได้อะ
ไม่ไม่ไม่บอยขี่แน่นอนชนร้อยเปอร์เซ็นต์มิดแน่ๆถ้าวิ่ง
ถ้าวิ่งต่อ
ถ้าวิ่งต่อมิดแน่ๆเพราะว่าในระดับโลกก็มิดทุกคัน